เปิดตำนาน สวัสดีท่านผู้ฟังทุกคนครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาครับ ผมได้เรียนรอดอมาจนถึงปีสาม และต้องไปฝึกภาคสนามที่เขาชนไก่ เป็นเวลาห้าวันสี่คืน การฝึกเป็นไปได้ด้วยดี เหนื่อยมาก คิดถึงคนที่บ้าน คิดถึงเตียงนุ่มๆ คิดถึงอากาศปลอดโปร่ง เพราะที่นี่ฝุ่นเยอะมาก จนจามออกมาน้ำมูกเป็นสีดำเลยครับ การฝึกดำเนินไปจนถึงวันที่สี่ ซึ่งเป็นวันที่เหนื่อยที่สุด เพราะต้องเดินเท้า เก้าถึงสิบ กิโลเพื่อไปฐานต่างๆ จนได้เจอกับสุดยอดครูฝึกจ่านรก ก็ฝึกกันไปหมอบคลานตามเรื่องตามราว จนฝึกเสร็จกลับไปที่กองพัน ทุกคนเหนื่อยเพลีย แต่ก็ได้รับอนุญาตให้อาบน้ำได้สบายใจ เรื่องมันเริ่มมาจากเต็นท์นอนของผม อยู่ในโซนที่จะต้องเป็นเวรยาม ในวันนั้นพอดีซึ่งเป็นเวลาตีสามถึงตีสี่ ผมก็นอนก่อน ตอนห้าทุ่ม ผลัดก่อนหน้าก็มาปลุกตอนตีสอง ผมจึงต้องลุกขึ้น เพื่อไปเฝ้ายาม ปกติแล้วเขาจะแบ่งเป็นคู่ในการเฝ้า แต่เพื่อนผมนั้นต้องจัดของจัดกระเป๋าจึงบอกให้ผมล่วงหน้าไปก่อน ผมก็ต้องไปเฝ้ายามคนเดียว จะเรียกว่าซวยหรืออะไรไม่รู้ แต่ผมต้องไปเฝ้าหน้าห้องน้ำ ซึ่งมืดและดึกแล้ว วังเวงโคตรๆ ผมก็ยืนไปสักพัก จากนั้นได้กำชับว่า พื้นห้องน้ำสะอาดห้ามมีรอยแม้แต่นิดเดียว ผมก็หันไปมองเช็คในห้องน้ำ มันก็มีรอยเท้าอยู่คู่หนึ่ง ดูจากรอยแล้ว ก็น่าจะเข้าห้องส้วมห้องแรกพอดี ผมก็ต้องเช็คว่ามีใครอยู่ในห้องน้ำนั่นหรือเปล่า จะได้รอเขาออกมาแล้วเช็คดูทีเดียว เพราะตีสี่แล้วคงไม่มีใครมาใช้ต่อ เข้าห้องน้ำอยู่หรือเปล่าครับ นี่คือสิ่งที่ผมตะโกนไป เสียงตอบกลับจากคนในห้องน้ำครับ ผมก็ยืนรอหน้าห้องน้ำไปเรื่อยๆ รอแล้วรอเล่ายี่สิบนาทีแล้ว จนเพื่อนที่เก็บของมา มาพร้อมรองเท้าแตะที่ใส่เข้าไปทำความสะอาด โดยไม่เปื้อนพื้น แต่ผมก็ไม่ได้เอะใจเรื่องคนในห้องน้ำ เพราะคิดว่าวันสุดท้ายเขาอาจจะถ่ายหนักอยู่ ผมจึงให้เพื่อนเข้าไปทำความสะอาดข้างใน สมมุติว่าเพื่อนผมชื่อตี ตีถูห้องอาบน้ำก่อนเลย มันก็เข้าไปถู ส่วนผมก็ยืนเฝ้าข้างหน้า จนตีมันถูห้องอาบน้ำเสร็จ มันก็มาถามผมว่า ห้องส้วมต้องถูด้วยเปล่า ผมก็ตอบว่า เออ แต่รอคนห้องแรกเขาเข้าเสร็จก่อนนะ ไอ้ตีก็งง ถามผมว่า ห้องไหนกูเดินเข้าไปดู ไม่เห็นจะมีห้องไหนปิดประตูสักห้อง ผมก็งงครับ และหันไปมองห้องน้ำห้องนั้น ปรากฏว่าประตูมันเปิดอยู่ ผมก็งง และดูที่รอยเท้า รอยเท้าก็มีเพียงแค่รอยเท้าที่เดินเข้าไป แล้วเขาออกมาตอนไหน ซึ่งผมดูแล้วมันมีทางออกทางเดียวแน่นอน ซึ่งผมก็ยืนอยู่ตลอด และจะปีนออกก็ไม่ได้แน่นอน และรอยเท้าก็มีแค่รอยเดิม ที่เป็นรอยเข้าแต่ไม่มีรอยที่เดินออกเลย แล้วเสียงครับที่ได้ยินรอยเท้าที่มีแค่เข้ามันคืออะไร ผมก็เลยไม่พูดอะไรครับ เพื่อนก็ล้างห้องน้ำเสร็จ ผมก็ยืนขนลุกอยู่หน้าห้องน้ำ รอบๆก็เป็นป่ามืดอีก ก็มีเท่านี้แหละครับ เรื่องที่ผมเจอมา ขอให้น้องๆปีนี้ที่ไปเขาชนไก่ เดินทางปลอดภัย สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับ ขอขอบคุณเว็บไซต์สนุก ดอท เอ็ม ไทย ดอท คอม เอาละครับ ผมก็ขอจบการเล่าไว้เพียงเท่านี้ หากท่านผู้ฟังมีข้อคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะประการใด โปรดแสดงความคิดเห็นใต้ล่างคลิปนี้ หากท่านผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ